ประตูช่องฟิตนะครับของตู้เย็น มันหักนะครับนี่มันแตกนะ เพราะว่ามันน้ำแข็งมันเยอะนะครับมันเปิดออกปุ๊บมัน หักเลยครับดังป๊อกเลยนะเดี๋ยวผมจะซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะซ่อมยังไงนะครับ สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรายการใหม่นะครับชื่อว่ารายการช่างจำเป็นนะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการซ่อมนะครับข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่นะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะซ่อมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับด้วยตัวเองนะครับก็มาเรียนรู้และลงมือทำไปพร้อมๆกันกับผมนะครับถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี แรกนี้นะครับผมก็จะซ่อมนะครับประตูนะครับบานประตูช่องฟรีซนะครับของตู้เย็นนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับว่าจะซ่อมยังไงนะครับก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุกับอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับผมก็มีนี่ครับกาวร้อนนะครับแล้วก็สำลีแล้วก็ไม้จิ้มฟันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำการหยอดกาวร้อนบริเวณนี้นะครับ รอยหักนี่นะครับ แล้วเราก็จะ ติดมันลงไปนะครับ นี่นะฮะดู ก็เป็นแผลเก่านะครับที่ผมเคยซ่อมไว้แล้วนะครับแล้วมันได้ผลนะครับมันแข็งมากนะแข็งแรงมากเลยนะครับแล้วมันก็แตกอีกนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมอีกข้างหนึ่งนะครับนี่นี่คืออันเก่านะครับที่ผมซ่อมไว้แข็งมากครับอาจจะดูหน้าตาไม่ค่อยสวยนะครับมันอยู่ด้านในครับแต่ว่าแข็งแรงจริงๆครับไม่มีหักนะครับเดี๋ยวเรามาซ่อมตัวนี้กันต่อนะครับหยอดกาวร้อนนะครับตามนี่เลยครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนที่แตกหักนะครับ ติดไปที่เดิมครับนี่ นี่นะครับ อยู่แล้วครับ ยังมีชิ้นเล็กๆตรงนี้นะครับ หยอดครับ แล้วก็ วาง ชิ้นส่วนที่ แตกลงไป นี่ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แน่นแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาเสริมความแข็งแรงนะครับ ให้บริเวณตรงนี้นะครับ ด้วยสำลีนะครับผมเหมือนกับโครงสร้างนะครับช่วยยึดนะครับให้สองชิ้นนี้นะครับมันประสานกันนะครับผมนี่เหมือนตัวนี้เลย นี่นะครับ แข็งแรงครับไม่มีหักซ้ำแน่นอน นี่นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับอันที่จริงนะครับแต่ว่าเพื่อความแข็งแรงผมจะการนะครับติดสำลีนะครับเป็นสำลีนะครับติดเข้าไปบริเวณนี้อีกนะครับก็วางสำลีลงไปครับผม หยอดกาวลงไปครับ ตัวกาวกับสำลีจะเป็นเหมือนกับตัวประสานนะครับพลาสติกเข้าด้วยกันนะครับนี่ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆจิ้มลงไปครับ ก็หยอดกาวไปอีกครับ กดสำลีให้แนบกับ ตัวพลาสติกนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆครับจิ้มหยอดครับ แล้วก็ ทำซ้ำนะครับหลายๆชั้นเลยไปเลยครับให้มันหนาๆไว้ครับจะได้แข็งแรงนะครับ อันนี้ชั้นแรกนะครับติดลงไปครับก็จะติดมือนิดนึงนะครับก็ใช้ครับไม้จิ้มฟันเรานะจิ้ม เขี่ยครับให้มันได้รูปทรงครับตามต้องการ เดี๋ยวพอกาวกับสำลีมันแห้งนะครับมันจะ แข็งมากเลยนะครับส่วนนี้โอเคเดี๋ยวผมจะเติมกาวลงไปอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับก็ระหว่างทำนะครับก็ระวังให้กาวมัน โดนมือแบบนี้นะครับ <laughs> มันก็จะแข็งอย่างเงี้ยครับมันร้อนด้วยนะครับกาวร้อน เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มจิ้มไปนะครับ เห็นไหมครับความร้อนนะครับจะมีควันขึ้นนะครับ สำลี จะเกิดควันเลยนะครับ สังเกตดีๆจะมีควันนะครับออกที่สำลีนะครับ แล้วเราก็เป่าไปเรื่อยๆครับเป่าเป่าให้มันแห้งไวๆนะครับผม เพื่อความรวดเร็วผมก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับโดยการใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมเข้าไปนะครับให้ ให้กาวมันแห้งไวๆนะครับ ตัวนี้ผมจะปรับเป็นลมธรรมดานะครับไม่ใช่ลมร้อนนะครับ เป็นลมเย็นนะครับ โอเคครับนี่หลังจากที่เราพอกนะครับสำลีกับกาวนะครับทีละชั้นนะครับทีละชั้นทีละชั้นเรื่อยๆนะครับจนได้ความหนาที่เราต้องการแล้วนะครับนี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าตาอาจจะขี้เหร่ขี้เหร่นะครับแต่ว่ารอยหักรอยแตกอยู่แน่นอนครับผมนี่ครับอันนี้ของเดิมนะครับที่เคยซ่อมมาแล้วอันนี้ของใหม่นะครับเชื่อว่าตู้เย็นในหลายบ้านน่าจะเป็นแบบผมนะครับฝาช่องฟีดหักนะครับหรือว่าผมเป็นคนเดียวก็ไม่รู้นะครับแต่นี่นะครับวิธีซ่อมของผมนะครับก็จะประมาณนี้นี่ เดี๋ยวเราก็รอให้กาวแห้งแล้วเราก็เอาไปใส่ที่เดิมครับผมส่วนกาวที่ติดมือนะครับเราก็ปล่อยให้มันแห้งๆแล้วก็ค่อยค่อยๆลอกออกนะครับผมก็จะออกมาแบบนี้โอเคครับผมก็จะใส่ฝาเข้าไปที่เดิมนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ปิดได้เหมือนเดิมครับ แข็งแรง กว่าเดิมด้วยครับผมเพราะว่าเราพอกสำลีกับกาวเข้าไปนะครับ เสริมความแข็งแรง ให้กับ ตัวประตูนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้งานได้ปกติแล้วครับผมก็พยายามนะครับตอนเปิดถ้ามีน้ำแข็งเกาะบริเวณนี้ก็อย่าเปิดออกแรงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหักได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผม โอเคครับก็เรียบร้อยไปครับผมสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมใช้ซ่อมนะครับประตูช่องฟิตของตู้เย็นนะครับผมก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพร้อมกับรูปกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ